สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวระบบไฟจักรยานต่างๆครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ที่แสดงสถานะแบตเตอรี่ ที่เขียนว่าแบตครับผม อันนี้ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาครับผม เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้ไฟแดงครับผม ไฟแดงเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันครับว่าเป็นไฟอะไรครับผม ส่วนอันนี้ไฟหน้า ไฟหลังที่เขียนว่าไฟหน้าไฟหลังคืออะไรใช่ไหมอ๋อจะเขียนเป็นหลอดแจ้งเตือนไว้ครับ แต่ว่ารอหลอดอยู่ครับผมยังไม่ได้ใส่ครับผม เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้แค่ลองไฟเฉยๆนะครับ ส่วนอันนี้จะก่อนมีตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันหลุดไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องทำใหม่ครับผม ให้มันดีๆไปเลยครับเอาออกแล้วครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้โหลไฟครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปิดตรงนี้นะครับผม ติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะทำการเปิด ขั้วไม่ค่อยจะดีเลยอ๋อติดแล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับผมติดแล้วครับผม ปิดแฟลชก่อนนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับผม อันนี้ปิดไฟหน้านะครับผม จะเปิดไฟหน้าครับผม นี่เห็นไหมครับ จะปิดแฟลชก่อนนะครับ ไฟหน้าครับผม ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับผม จะปิดก่อนนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายครับผม ที่เขียนว่าซ้ายนะครับผม จะปิดแฟลชก่อนนะครับ กล้องไม่ค่อยดีเลยจะปิดนี่ก่อน ซ้ายที่เขียนว่าซ้าย อันนี้แบต อันนี้ขวาครับผม เปิดขวานะครับ ขวา ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่อ๋อขั้วขาดตรงนี้เองอ๋อติดแล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับผม ติดแล้วครับ ไฟหลังก็ติดแล้วครับส่วน ไฟเบรกส่วนอันนี้สีแดงๆผมจะเฉลยนะครับผมคำตอบคือไฟเบรกที่เขียนว่าเบรกครับผม เห็นไหมครับ เบรกครับผมเดี๋ยวจะกำก่อนนะครับ ติดแล้วนะครับถ้าปล่อยมือดับ กดอีกที แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนให้ดูใกล้ๆนะครับผม ไม่ค่อย ไฟเบรกนะครับผมกำแล้วติดเลยนะครับเป็นไฟเตือนเบรกครับผมว่าเราเบรกหรือเปล่า ถ้าเราเบรกไฟสีแดงจะติดครับผม อันนี้ระบบไฟจักรยานของผมอันนี้ผมจะรีวิวเฉพาะระบบไฟ ท่อส่วนท่อไอเสียท่อนี่ผมยังไม่ได้ทำสักทีครับผม ส่วนในนี้ระบบเยอะไปหมดเลยครับผมเพราะว่าใช้ระบบเยอะครับผมส่วนไอคิดว่าการเบรกทำไมถึงติดเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม แป๊บนึงให้ดูชัดๆนี่ครับตัวแดงๆนี่ครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ไงตัวแดงๆเดี๋ยวกดนะครับผมที่กดแล้วจะติดนะครับเห็นไหมครับ กด เห็นไหมถ้า เดี๋ยวผมจะระบายหลักการทำงานของผมถ้าเราเบรกเจ้ากระเดื่องเบรกมันจะไปโดนกระเดื่องสวิตช์กดติดไปดัดครับผม นี่แบบพอเรากดแล้วไอ้ตรงนี้จะไปโดนสวิตช์พอโดนสวิตช์แล้ว กดแน่นๆหน่อยพอเวลากดไปกดสวิตช์แล้วไฟสีแดงก็จะติดครับผม เวลากดแล้ว แบบจะไปโดนสวิตช์กดติดไปดับที่ต่อกับไฟแสดงเบรกครับผม อย่างนี้นี่เองนะครับผม ที่ผมต่อไว้ครับผมหายสงสัยแล้วนะครับ อธิบายรอบนึงก็ได้หากยังไม่สงสัยนะครับผม อันนี้เวลาเรากดก่อนนะครับผม ไอ้ที่สวิตช์นี้ผมต่อไฟแจ้งเตือนเบรกครับผมเดี๋ยวจะกดนะครับผม สีแดงกดสีแดงปุ๊บ นี่เห็นไหม สีแดงไฟติดเลยนะครับผม เราใหม่เริ่มระบบใหม่ ติดแล้วนะครับผม ได้แล้ว นะครับผม นี่นะครับผมติดเลย ติดนะครับผม นี่นะครับ ติดนะครับผม เห็นไหมครับ สวิตช์กดติดไปบอกผมต่อกับหลอดแสดงเบรกไว้นะครับผม ส่วนไฟหน้ากับไฟหลังคือหลอดแสดงสถานะครับผม แต่ว่าหลอดไฟหน้ากับไฟหลังที่เป็น สัญลักษณ์แจ้งเตือนผมยังไม่ได้ต่อเลยครับผม ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวจะมาอัพคลิป จะอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้แบตเหลือ น่าจะ50หรือ75เนี่ยแหละครับผม ทำไมนะครับ เหลือ7เหลือ 50%ครับผม ไฟหน้าปกติครับผม เดี๋ยวเราจะลองไฟก่อนเลยครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟหน้า ผิดไฟหน้า ไฟหลัง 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 ไฟหน้า ไฟหลัง ไฟเบรก เห็นไหมครับ ไฟเบรก ไฟเบรกนะครับผม ไฟเบรกครับผม สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ